โอเคครับ สวัสดีครับ ก็มาอยู่ในเกม Battle Cat ครับ อยู่กับด่านที่มีชื่อว่าป่าลับแห่งกาป้าครับผม เป็นด่านที่แชทบอกว่ามันจะมีตัวละครบอสดิ บอสหนึ่งตัวครับที่จะเหมือนตัว Uber ของเราครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดูแล้วกันนะครับ อ่ะ มาครับผมด่านสุดท้ายครับ เขตป่าสตรอมเลนครับผม รอบชิงครับ มา ขอลองหน่อยแล้วกันนะว่าจะยากไหม ผมว่าไม่น่ายากปะอ๋อและด่านนี้ชนะแล้วมันจะได้เป็นอ่าตัวแรด้วยครับผม มาเฮ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ยพื้นหลังวะเนี่ยมีฟ้าผ่าด้วยแฮะโอเคมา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 มีเจ้ากระรอกวิ่งมาครับแล้วก็หมาอากุไม่น่ายากปะแคนแคนไปก่อนครับผมไปฟังตังก่อนเลยครับผม อ่ะตีไปตีไปตีไปได้อยู่ครับน้องเต่าวิ่งไป โอเคประมาณนี้ครับรู้สึกว่าจะเจอพวกเบเฮมอสเยอะแฮะ ไม่ใช่เบเฮมอสดิอากุโอ้ ไปเรื่อยแล้วผมเนี่ยตีไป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 แคนแคนไปเพิ่มครับผมป่าตังครับป่าตังครับขอดองก่อนแล้วกันนะตังเนี่ย อ่ะอยากรู้เหมือนกันว่าจะเจอตัวอะไรครับแต่ไม่รีบโอ้มาก่อนเลยแฮะเฮ้ยมาก่อนเลยเหรอไปไปไปซุ่มยิงไหมครับลิกกี้โอ้ยโฮปอลิกกี้แย่แล้วมันตีไกลไหมอะ โอ้ไกลอยู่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 มันก็ไกลอยู่ได้เฮ้ยเฮ้ยไกลไปละไกลไปละแย่แล้ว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 ใครไปดีอีซานากิแล้วกันนะครับ ไปจิ้มไปชับชับชับได้อยู่ครับผมอ่าโอเคครับยังไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่มันก็พอได้ครับพอได้ครับ เฮ้ยแรงกันนะเนี่ยอิซานากิกระเด็นเนี่ยแรงแรงนะแรงนะตีไปตีไปตีไปโอเคครับเอาวิญญาณไปก่อนครับผมพักไปอ่ะหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน อ่าเจ้าอ่าโอ้โหแรงแรงแรง อิซานากิไปเกิดเลยอะแรงจริงนะเนี่ย ตีไปลูฟารันสวยเอาปืน stun ไปก่อนครับผมหยุดโอ้โหไม่โดนอีก carry ไป มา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 ได้อยู่ครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับ carry เผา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 เคลียร์พวกลูกน้องให้หน่อยฟาดไปลูฟารันสวยครับผม เออโดนโดนโดนซุ่มยิงตีไปกระเด็นด้วยครับ โอ้โห ไม่ค่อยเก่งแต่แรงมากครับตีไปลูฟารันได้อยู่ครับผม อ่ะมันไม่รับผลจากการ slow กับการอยู่เวลาปะเจ้าบอสเนี่ย โอเคลูฟารันง้างแล้วก็ทุบเออละดีมากครับ มาเอ้ยโดนเซิร์กสวยครับเซิร์กไม่ถึงครับผมได้อยู่ได้อยู่จริงๆต้องเอาตัวที่แบบเคลียร์ไวๆมานะเนี่ยมันจะได้แบบเคลียร์พวกลูกน้องอะลูกน้องมันเยอะ ได้อยู่มั้งลูฟารันอย่าเพิ่งโดนนะโอ้โดนจนได้ครับไปครับอิซานากิครับผมเอาปืน stun ไปดิ อืมไม่รับผลจากการ stun จริงๆด้วย แย่มากครับผมน้องเต่าไปครับอิซานากิเดินเข้าไปโอ้โหอย่างแย่เลยเดินเข้าไปทำไมอ่ะพี่ตีไปครับได้อยู่เอาวิญญาณไปก่อนครับผมพักไปได้อยู่อิซานากิผมไหนนะโดนทีเดียวน่าจะไปเกิดเลยปะ โอ้โหจริงๆด้วยครับเคนเคนไม่ไหวไม่ไหวบึ้มแน่เลยโอเค แพ้ครับผมเอาไม่เลยเอาไม่เลยเอาไม่เลย โอ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมมันยากขนาดนี้โอ้โหแรงกันนะเนี่ยตีสองแสนเหรอเทือนไป ไม่ได้ละแพ้ไปสองรอบแล้วไม่ได้ละไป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 รอบนี้ต้องชนะแล้วปะ โอเค รอบนี้เอาตัวตีพื้นที่มาด้วยเนาะน้องส่งของครับผม เมื่อกี้มันไม่มีตัวรีบเคลียร์เจ้าพวกลูกน้องมันอะเลยดันไปไม่ถึงครับ โอเคครับไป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 รอบนี้แหละต้องได้แล้วปะ แพ้มาเยอะแล้วเนี่ยแพ้มาเยอะแล้วเนี่ยลูกน้องมันเยอะเนี่ยโอเคเน้นส่งของไปจัดการเลยแล้วกันนะ ไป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 อิซานากิครับผมเจ้ามังกรถ่านครับไปซุ่มยิงครับ มามา มารอบนี้แหละเอาวิญญาณไปก่อนครับผมพักไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอิซานากิผมเป็นอะไรตายอ่ะเฮ้ยมันแรงไปเปล่า พี่บ่าวเอาปืนโล่ไปก่อนครับขวางไว้ก่อนขวางไว้ก่อนลูกน้องอ่ะอย่าเพิ่งยุ่ง เรียบร้อยมังกรถ่านผมโดนเตะโอ้ยเฮ้เฮ้โดนพวกอากูตีอ่ะไม่ไหวไม่ไหวถ้ายังแพ้อีกนี่ผมแบบ โอ้ยผมอ่อนแอเกินถ้ายังแพ้อีกอ่ะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วรอบนี้ต้องชนะแล้วเอาปืนเกาะไปก่อนครับผม ปืนโล่ปืนโล่ปืนโล่ตีไปตีไปตีไปสวยสวยสวยโอเคครับรอบนี้ต้องชนะแล้ววะ รอบนี้ต้องชนะแล้ววะตัวตำนานสองตัวเลยเนี่ย ตีไปตีไปโอเคครับผม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่รีบเคลียร์ลูกน้องเลยรีบเคลียร์ลูกน้องเลยบึ้มบึ้มบึ้มมังกรฐานสวยครับผมโอเคมีทรงปะรอบนี้มีทรงปะเหมือนจะมีทรงนะ ชนะละชนะละชนะละอิซานากิไปเพิ่มครับผมทำไมอิซานากิตายไวจังอะในรอบเมื่อกี้ เย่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 มากครับผมโอเคโอเคโอเคอิซานากิจัดการชับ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 เรียบร้อยเฮ้ยมันก็ไม่ยากนี่นาจบมันที่เรียบร้อยครับได้มาเป็นเอามาเลยตัวแรหนึ่งใบครับแล้วก็สามสิบกระป๋องแมวเนาะเคลียร์มันที่เรียบร้อยครับผม ผมเคลียร์ด่านตำนานประหลาดด้วยแล้วกันนะครับอ้าวบาร์กิ้งครับผม อ่ะด่านแรกครับเซิร์ฟแอร์อัดครับ รอบนี้เอเลี่ยนติดดาวแฮะปาปาปาแคนแคนไปครับรีบไปเคลียร์ให้หน่อยเร็ว ชิวๆไม่ยากปะ น่าจะไม่ยากนะตัวมันก็บางๆวะมันเหมือนไม่เก่งเลยอะเรียบร้อยกระเด็นรัวๆเลยเนี่ยบามุดมาก็น่าจะเคลียร์แล้วปะอิซานากิไปเลยแล้วกันนะครับ ไปครับไปครับไปครับผลักไปผลักไปตีบ้านแล้วถึงบ้านแล้วโอเคน่าจะเคลียร์แล้วครับผมไม่อยากไม่อยากไม่อยาก carry ไปเพิ่มครับ อ่ะน่าจะจบละ โอ้มีตัวเลขอีกอย่าให้มันเข้ามาแล้วกันนะไปเขาสู้ยิงเลยแล้วกันนะอย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามาให้มันอยู่ตรงนั้นแหละจิ้มบ้านมันจิ้มบ้านมันจิ้มบ้านมันสวยสวยสวยผลักไปนั่นแหละตีบ้านเลยตีบ้านเลยตีบ้านเลยเอาปืนเอามาทำไมเนี่ยปืนโล่เนี่ยลืมเปลี่ยนครับผมตีไปตีไปตีไปจบละครับโอเคครับผมเคลียร์ไปที่เรียบร้อยครับไปด่านต่อไปครับ อ่ะมาครับผมด่านที่สองครับขึ้นจลาจลครับโอเครอบนี้เป็นพวกฮิปโปเนาะตีไปครับตีไปครับตีไปครับได้อยู่ครับผมซัดไปโอเคดำดินไปแล้วครับหนึ่งแล้วก็น่าจะดำอีกหนึ่งครับผม บอสเป็นตัวอะไรอยากรู้เหมือนกันนะเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับบางมุดไป จัดการบ้านมาให้หน่อยเร็วต่อไปสวยครับผมจะบอกนะว่าไม่มีบอสอะไม่มีก็ดีจะได้เคลียร์ชิวๆครับ โอเคมาง่ายๆมั่งก็ดีครับผมเจอยากๆเยอะละ ตีไปครับบางมุดอ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมไปต่อครับ ด่านที่สามครับผม ทุ่นและคลีบครับ โอ้โหโหคาปิบาร่าไอ้บ้าเอ้ยถึงจะไม่มีโล่เนื้อก็ตามนะแต่พอเล่นได้อยู่โอเคครับเอาตังครับเอาตังครับโอ้โห มอซ่าครับผมเอาเจ้าโล่ไปก่อนครับเอ้ยโล่ก็อึดเหมือนกันเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับ ระเบิดเป็นที่เรียบร้อยครับผมจะแพ้ไหมเนี่ยน่าจะแพ้ครับโอ้โห ดองตังปล่อยซันกิเลยแล้วกันนะถ้าทันนะถ้าทันแล้วก็นะ ทันทีเถอะขอร้องละโอเคอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงสี่พันห้าครับสี่พันห้าครับอีกนิดนึงอีกนิดนึง ได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ครับไปครับอิซานากิโอเคประมาณนี้ครับน่าจะเคลียร์ได้อยู่ครับผมเดี๋ยวรอบหน้าต้องเอาโล่เนื้อมาละเอาวิญญาณไปก่อนครับผมพักไปนั่นแหละได้อยู่ครับอิซานากิแหลมไปเพื่อนแหลมไปพี่แหลมไปจิ้มไปก่อนฉับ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 โอเคเอาโล่ไปก่อนครับผมแล้วก็บามุดครับตบ สวยเคลียร์ยังยังอีกไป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 น่าจบละ อ่ะมันไม่น่ามาเพิ่มปะถ้ายังบึ้มมาเพิ่มนี่ก็เล่นยากอยู่ครับผมอ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่ะมาครับผมด่านที่สี่ครับใส่น้ำแข็งครับผมอ่ะตอนแรกผมเข้ามาดูแล้วมันมีหมาเหล็กวิ่งมานะผมเลยออกไปเปลี่ยนเอาเจ้าไต้ฝุ่นมาครับผม มาน่าจะไหวอยู่ครับดูซิว่าจะมีตัวอะไรครับบึ้มออกมาบึ้มออกมามันต้องมีตัวบึ้มอยู่แล้วครับผม บันๆเลยเฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะมีตัวเหล็กอย่างอ่าแมวน้ำเหล็กเงี้ยโอ้เอาบันๆมาทำไมวะเนี่ย ไม่ไหวปะอิซานากิอะจิ้มไปจิ้มไปจิ้มไปโอเคน่าจะตีโดนตัวเหล็กรัวๆเลย โอ้ยปืน stun ไปก่อนครับผม stun ไปก่อนเลยอ่าโอเคมีตัวขวางทางแล้วชิวๆครับดันไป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  ตีไปครับผมตะกล้องขี้หน่อยดิเพื่อนขี้หน่อยขี้หน่อยไม่ขี้เลยอ่ะอ๋อเจ้าไต้ฝุ่นไปเพิ่มครับผม เรียบร้อยซันกิผมอืมไปจริงๆครับไปเกิดแล้วครับผมแคลรี่เผาไปเยี่ยมครับผม ต่อไปปล่อยบามุดดีปะน่าจะดีครับอ่ะบามุดไปครับผมปืนสตันไปก่อนครับ ตีไปบามุดสวยโอเคน่าจะพลาดแล้วบามุดผมน่าจะไปเกิดครับผมโดนราชาปีศาจไปโอ้โหเต็มเต็มครับไปเกิดจริงด้วย เอาไปไปไต้ฝุ่นไปจัดการเคลียร์เจ้าแรดให้หน่อยเร็ว มาเยอะแล้วเนี่ยพวกลูกน้องมาเนี่ยรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์จะได้ไปเคลียร์เจ้าราชาปีศาจครับผม ตีไปตีไปตีไปไต้ฝุ่นขี้หน่อยสวยครับผมไม่ตายด้วยเฮ้ยโอ้โหไต้ฝุ่นมันเบาอะโอเคถึงบ้านละตีเลยตีเลยตีเลยจบเลยจบเลยอิซานากิมาเพิ่มครับผมไปไปเคลียร์ครับไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ เผาไป carry ดีมากครับผมโอเค น่าจบแล้วครับเจ้าราชาปีศาจไปเกิดครับผม จบเลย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 จะได้ไปชั้นต่อไปครับ อ่าด่านที่ห้าครับไซเรนมาน้ำครับผม ไซเรน ไซเรนนี่นางเงือกปะคล้ายๆปะไม่รู้เหมือนกันอะ ดันไปดันไปดันไปจัดการมันจัดการมันจัดการมัน เอออยู่เวลามาก่อนเลยครับ ปล่อยไข่ไปก่อนดีอะอ่าระหว่างอิซานากิกับลิกิ ลิกิปล่อยได้แล้วเอาลิกิไปก่อนครับผมลิกิวิ่งไปเลยน้องเร็วๆเร็วๆเร็วๆไปผลักมันหน่อยเร็วมันเริ่มเข้าใกล้เกินไปแล้วเออผลักไปเอาปืน stun ไปก่อนไม่ใช่ปืน stun ปืนโล่โอ้โหเอ้ยลืมเปลี่ยนอีกละเอาไม่เป็นไรโอ้โหเรียบร้อยครับโคนอสผมโดนครับผม เอออยู่เวลามันอยู่เวลามันอยู่เวลามันลิกิผลักลิกิผลักหน่อยน้องผลักผลักโอ้ผลักไม่ไปด้วยโอ้ยไม่ผลักอีกอย่างสวยเลยโอเคพวกกระลอกโดน slow ไม่ใช่ slow ดิโดน freeze ครับผมอ่ะไปครับเจ้าอิซานากิครับผมไปจบเลยแล้วก็บาฮามุดครับ อ่ะน่าจะเคลียร์แล้วครับเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่ะมาครับผมด่านสุดท้ายครับ ปลาหมึกไวอ่อนครับผม <laughs> อะไรอ่ะปลาหมึกไวอ่อนคืออะไร นี่เจ้าแมวน้ำนี่ตังเยอะอยู่นะถ้าแคนแคนเคลียร์ได้อ่ะ โอเค ให้แคนแคนเคลียร์เลยสวยเรียบร้อยเอาใครไปก่อนดีไปครับน้องโคนอสครับผมแคนแคนไปเพิ่มครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ส่งของไปส่งของไอ้เย่ไอ้เจ้าตะกล้องครับผม ง้างง้างง้างแคนแคนจัดการสวยครับแล้วก็อิซานากิครับผมไปครับส่งของวิ่งไป โอ้ยเรียบร้อยตัวอะไรมั่งวะเนี่ยอิซานากิจัดการให้หน่อยเร็วน้องจิ้มให้หน่อยเร็วจิ้มฉับฉับฉับโอเคครับวิญญาณไปครับผมพักไปอ่ะประมาณนี้ครับน่าจะเคลียร์แล้ววะแล้วก็บาฮามุดครับผมวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปตีบ้านมันตีบ้านมันโอเคแล้วก็ปืน stun ครับผมอ่ะน่าจะจบแล้วครับไม่มีอะไรยากครับด่านนี้ชิวๆชิวๆชิวๆอ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมได้มาสามแสนครับโอเคครับผมคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ